พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวผมร้องพีพีจะเป็นเรื่องของ body language วันนี้มันเกิดพีพีพีตัดสินใจเองพีตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้วพีตัดสินใจเองอะอะรองลององถเธอกระพรบปิ๊บปิป๊าปเธอใชหน้าเธอใสปิ๊ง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 เหมือนผ้าม่ Ting minggu tujuh, hari ini ulang <laughs> tahunmu. Hari ini กดบัตรได้ไหมครับผมคือ uh ิคดนพเวเวบได้ไหอกคอนเสิร์ตเซนต์ยนะครับผมก็กดบัตรได้แล้วพรุ่งนี้นะครับผมแปดโมงสิบโมงเนี่ยอันนี้ไปกดได้ที่อพิวิกิทแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าที่เว็บออจิเกตนะครับผมเจอกันวันที่สิบสามสิบห้านี้ที่ศูนย์การจัดแุมงชาติศรษกิจ